ค่ะ ยายใสชาแนลค่ะ มื้อนี้บ้านยายใสชาแนล อยู่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ฝนตกค่ะ ตกพรำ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  จะว่าแฮงก็บ่แฮง จะว่าค่อยก็บ่ค่อยเนาะ เนาะ เป็นพรำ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 เด้อค่ะเด้อ ตกใส่ต้นหมอกต้นไม้พุ้น ชุ่มเย็นเนาะค่ะเนาะ ตกใส่ต้นไม้พุ้นน่ะ ต้นไม้ต้นหยังข้างบ้านก็ได้อานิสงส์นำน้ำฝน ก็ได้บ่ค่อยเหี่ยวเนาะ คันบ่มีน้ำฝนตกลงมาก็เหี่ยวค่ะ นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ตก นี่ค่ะ ตกใส่ต้นหมอกต้นไม้ข้างบ้านเนาะ ถ้าได้ซุ่มได้เย็น บ่ได้ตกเหื่อตกแฮงดอกค่ะ บ่ได้ตกเหื่อตกแฮงเด้อค่ะเด้อ ตกส่ำนี้ล่ะ เท่าที่เห็นนี่ล่ะค่ะ นี่ จิบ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  เนาะค่ะเนาะ ตกประมาณนี้ค่ะ บ้านผู้เพื่อนๆ ตกบ่ อำเภอเพ็ญอุดรธานีก็ตกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีฟ้าหลัวมา 3-4 มื้อแล้ว ครึมๆ ครึมๆ หยำปึดหยำปึด สิแดดก็บ่แดด ประมาณ 3-4 มื้อแล้ว มื้อนี้ตกเนาะค่ะเนาะ แต่ซุเทื่อก็ตกอยู่ ยิบๆๆ เนาะ อันนี้แต่มื้อนี้พร่ำๆ จักหน่อยค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศฝนตกนะคะเด้อ ฝนตกพร่ำๆ ขอบคุณค่ะ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเด้อ